ข้อที่1ทาดาน นี่ไง คำนี้แปลว่าอะไรครับ วันนี้วัตถุประสงค์คือเพื่อทบทวนนะครับ ถ้าเราตอบผิดก็แค่ ทบทวนใหม่แค่นั้นไม่มีอะไร นะ ทบทวนไปด้วยกันครับเราเรียนกันแล้ว ได้โอเคเยี่ยม คำนี้นะครับอ่านว่าห้อง นะครับ ห้อง เนาะ ซึ่งห้องเนี่ยเป็นเสียงน้องหมาเห่า นะครับดังนั้น A B C D นี่คือผิดทุกข้อนะครับ โอเคนะ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ ตอบผิดไม่มีใครตอบถูกเลย ห้อง ถ้าสองทีก็ห้องห้อง โอเคนะครับ <laughs> แค่ข้อแรกก็เล่นกันแล้ว ตัวนี้ห้องครับห้อง ห้องแปลว่า หนังสือตอบ B นะห้องแปลว่าหนังสือ ห้ามพูดสองครั้งนะมันจะกลายเป็นเห่านะครับห้องห้อง โอเคนะห้องแปลว่าหนังสือ ต้องบอกทุกคนไว้นะครับ หมาที่ไทยเนี่ย เห่าว่าห้อง แต่หมาญี่ปุ่นเนี่ยเห่าว่าว่างนะครับ ดังนั้นหมาไทยหมาญี่ปุ่นคุยกันไม่น่าจะรู้เรื่องนะครับน่าจะคุยคนละภาษา นะครับ ญี่ปุ่นจะเป็นว่าง ญี่ปุ่น ว่างสองครั้งก็ว่างว่าง นะครับบางทีคนญี่ปุ่นก็เรียกน้องหมาว่าว่านจำนะครับ ว่างแล้วก็ตามด้วยจังนั่นแหละน้องหมาเนาะ แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ก็บีนี่แหละถูกแล้ว เห่าคนละภาษาถูกต้อง